ของงานเปิดตัวแล้วก็เริ่มต้นงานของ Nippon Haku 3 วันนี้นะคะ ที่สยามพารากอนก็พวกเรามีโชว์ในวันที่ 3 ก็คือวันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ 3 กันยายนนี้นะคะ ช่วง 1 ทุ่มเป็นต้นไปปิดงานเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าเป็นโชว์ finale เลยแสดงว่าอย่างนี้แบบว่าทาง
ใช่ค่ะ ค่ะ
BNK ต้องเตรียมแบบโชว์แบบว่ามาเด็ดแน่นอน
เตรียมโชว์พิเศษมานะคะ เป็นซิงอัลบั้มล่าสุดของพวกเรานะคะ อัลบั้มที่ 4 Gingham Check ค่ะ รวมถึงเพลงที่เป็นผลโหวตจากงานตอนคอนเสิร์ต พวกเรามีคอนเสิร์ตเมื่อต้นเดือนสิงหาที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีโชว์พิเศษจากคอนเสิร์ตนั้นมาในวันนี้พรุ่งวันอาทิตย์นี้ด้วยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เราจะยังมีแบบโชว์อะไรอีกที่แบบอยากให้แฟนๆมาติดตามเลย
เรายังมีอีกเยอะมากๆเลยค่ะในปีนี้นะคะ ที่ยังบอกไม่ได้สักเท่าไหร่ แต่ว่าอันนึงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะ เป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายของเชอแล้วในวันที่ 29 ตุลาคมนี้นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมกำลังจะโปรโมทในเร็วๆนี้แหละ ยังไงก็ฝากติดตามกัน แล้วก็ฝาก BNK48 ในซิงเกิลทุกๆซิงเกิลต่อไปด้วยนะคะ
งั้นพูดถึงน้องๆคนอื่นบ้างแบบอยากจะมาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงคะ เท่าไหร่แล้ว
ค่ะ รุ่นที่ 4 แล้วค่ะ ก็รู้สึกอ๋อเจลลี่ค่ะเจลลี่BNK48รุ่นที่ 4 ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้มางานนี้ เพราะว่าครั้งก่อนหน้าหลาย ๆ งานก็เห็นพี่ๆมาที่นี่บ้าง แล้วก็เห็นตามสื่อต่างๆ ก็รู้สึกว่าแบบเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานนี้ค่ะ
นี่แล้วพี่ฮูปคะ
อย่างตัวฮุกเองฮุกมาจากรุ่น3นะคะ ก็ได้มีโอกาสมาร่วมชมงานเมื่อปีที่แล้วค่ะ เห็นรุ่นพี่แสดงกันแล้วเราก็ตื่นเต้นแล้วอยากแสดงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปีนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมแสดงด้วยยังไง ก็อยากเชิญชวนทุกคนให้มางานเยอะๆนะคะ
มีจะอ่ะคนนู้นคนนู้นมารีนค่ะ
ค่ะมารี BNK รุ่นที่ 4 นะคะ ก็ส่วนตัวปีที่แล้วหนูก็เคยมาเหมือนกันค่ะก็รู้สึกว่างานก็ค่อนข้างยิ่งใหญ่แล้วก็มีของหลากหลายมากเลยค่ะ ก็ปีนี้ก็ได้มา
<laughs> ฝากด้วยค่ะเมียวดีจัง
อ่าสองรุ่นพี่ล่ะสองรุ่นพี่ยังไง
ใครพูดก่อน ปีที่แล้วมินมินกับมิโอริค่ะ ได้มาที่นี่เหมือนกันเพราะว่าเป็นการแสดงที่เรียกว่าอะไรมาเปิดตัวเป็นเพลง Believer เนาะที่เรามาแสดงตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็ฝากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวงานนี้หน่อยค่ะ มินมินคะเอาเลยค่ะ
ก็งานนี้นะคะ จริง ๆ รู้สึกดีใจทุกครั้งเลยที่ได้มารู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้ขึ้นรับรางวัลกับศิลปินทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ในงานก็ยังมีทั้งอาหารมีวัฒนธรรม ต่างๆ พวกเราเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็จับจองกันแล้วค่ะว่าจะไปบูธไหนบ้าง อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
ใช่ อาจจะเดินเจอพวกเราได้ฮะฝากเชิญชวนคนญี่ปุ่นหน่อยค่ะมิโอริจัง
ฮะ
เกือบจะพูดภาษาไทยแล้ว <laughs> はい、9月1日から3日まで3日間やってます。ぜひ皆さん遊びに来てください。
はいまたねเจอกันนะคะ
เจอกันนะคะ
ไอ้เดี๋ยวอยากถามหน่อยถามถึงเรื่องผลงานหน่อยอยากให้แบบพูดถึงอัลบั้มสี่หน่อย
ค่ะ ฝากอัลบั้มที่ 4 ของพวกเราหน่อยนะคะมิโอริจังคะ
ค่ะชื่อเพลงชื่อว่า Gingham Check นะคะยังค่ะ อัลบั้มอยู่นะคะ
อัลบั้มอยู่ค่ะ
จะมีงาน Two Shot ในวันที่
ในวันที่ 16-17 กันยายนนี้ค่ะ ที่ Union Mall Union Hall
ใช่ แล้วก็วันอาทิตย์นี้มีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนค่ะสำหรับอัลบั้มที่ 4 เพราะพวกเราปล่อยเพลงไปแล้ว แต่เรายังขาดอะไรก็ไม่รู้อีกสักหนึ่งอย่างนะคะ ยังไงมาเจอกันได้ในวันอาทิตย์นี้นะคะ เวลา1 ทุ่มตรงของพวกเรา BNK48 นะคะ
มากันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
มันรีบเปิดไฟไปไหน
อ่ะขอความนิ่งกล้องนี้นะคะ
ได้ค่ะ
ภาพนิ่งกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ทางนี้หน่อยค่ะ
ตรงกลางค่ะ
อ่ะแล้วตอบกล้องนี้นะตอบกล้องนี้นะคะ
กลางค่ะ
สาวน้อยรีบกล้องนี้ลูก อ่ะแล้วกล้องนี้นะ
เอาข้างบนค่ะ
พี่เชอร์ขอทางฝั่งซ้ายอีกรอบหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ด้านซ้ายค่ะขอบคุณนะคะ
กล้องมือถือดีนะคะหนึ่งสอง
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ข้างตรงกลางก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตรงกลางก่อนนะคะ ด้านข้างด้านซ้ายก่อนนะคะ โอเคค่ะด้านขวาค่ะ